สวัสดีครับ สงครามยูเครนเข้าสู่วันที่ หกสิบแปด มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือ มีการอพยพพลเรือนออกจากโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลในเมืองมาริอูปอลมีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย คน ก่อนหน้านั้นก็ออกมาได้แล้ว ยี่สิบ คน ซึ่งก็นับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แม้ว่าจะอพยพออกมาได้ยังไม่หมด เพราะคาดว่ามีพลเรือนซ่อนตัวอยู่ในโรงเหล็กนี้ประมาณ หนึ่งพัน คน การอพยพในครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเป็นการเจรจาระดับท้องถิ่น หมายความว่ามีการพูดคุยกับผู้บัญชาการของกองกำลังของรัสเซีย ในเมืองมารีอูปอลนะครับให้หยุดยิงชั่วคราวก่อน ไม่ได้เจรจากับรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซีย หรือว่าประธานาธิบดีปูติน ซึ่งคำสั่งปูตินก็คือให้ปิดล้อมอย่างแน่นหนา ไม่ให้แมลงวันสักตัวนี้เข้าออกได้ เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าใครเนี่ยใจสุนัข สภาพเมืองมารีอูปอที่เราเห็นตึกรามบ้านช่องนี่พังขนาดนั้น ทีแรกแอดมินก็ตกใจว่ารัสเซียเนี่ยระดมยิงขนาดนั้นเลยหรือ พอดูจากภาพการต่อสู้แล้วเข้าใจนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ากองกำลังทั้งสองฝ่ายแทรกตัวอยู่ในตึกมีการต่อสู้กัน ทหารรัสเซียเองบางทีก็เข้าไปอยู่ในบ้านของประชาชน ยูเครนก็จำเป็นต้องยิงทำลายบ้านของชาวยูเครนเอง นาทีนี้ไม่ต้องห่วงอะไรขับไล่ผู้ลุกรานนี้ออกไปก่อน ส่วนเมืองเคอร์ซอนที่รัสเซียควบคุมได้ตั้งแต่แรกๆ ก็เริ่มมีการให้ชาวเมืองนี้ใช้เงินรูเบิล แต่ว่าชาวเมืองก็ต่อต้านในเรื่องนี้นะครับ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะควบคุมเมืองเคอร์ซอนได้ แต่ก็แค่รอวันปะทุไม่ได้ควบคุมได้ตลอดกาล การต่อสู้เป็นเฉพาะจุดเท่านั้น เป็นการรุกคืบ เป็นการต่อต้าน มีการบุกและก็มีการถอยตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของยูเครนก็ยังไม่ได้รับความเสียหาย ถ้าเราพิจารณาในภาพรวม การที่รัสเซียจะยึดเมืองท่าทั้งหมดของยูเครนก็ยังยาก โดยเฉพาะเมืองโอเดสซา ส่วนการจะยึดยูเครนทั้งประเทศมันก็เป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแห่งชัยชนะ หรือว่าวัน Victory Day ของรัสเซีย หลายฝ่ายคาดว่ารัสเซียจะเร่งปิดเกมยูเครน หรือแม้กระทั่งคาดว่ารัสเซียอาจใช้อาวุธร้ายแรงก็เพื่อประกาศศักดา ล่าสุดนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนี่กล่าวว่า รัสเซียไม่ได้ต้องการปิดเกมสงครามยูเครน ภายในวันที่ เก้า พฤษภาคมไม่เกี่ยวกันนะครับ ปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนก็ยังดำเนินการต่อไป ขบวนพาเหรดในกรุงมอสโกก็เดินกันไป ประธานาธิบดีปูตินจะกล่าวสุนทรพจน์ก็กล่าวไป ทหารรัสเซียในยูเครนก็รบไปเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนั้นลาฟรอฟก็ยังบอกว่าอย่าลืมผลงานของโซเวียตนะครับในการเข้ามาปลดปล่อยยุโรปจากนาซี เรื่องนี้ไม่เชิงรำเลิกบุญคุณ แค่อยากบอกว่าเห็นความดีของโซเวียตบ้าง อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือลาฟรอฟกล่าวว่ารัสเซียมุ่งมั่นที่จะป้องกันสงครามนิวเคลียร์มาตั้งแต่ต้น ความหมายก็คือรัสเซียจะไม่ใช้แบบง่ายๆอย่างที่หลายคนนี่กลัว เอาจริงเรื่องนี้เท่าที่แอดมินดูข่าวนะครับ มีการพูดถึงอันนี้เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้ใกล้เคียงที่รัสเซียจะตัดสินใจใช้นิวเคลียร์ รัสเซียก็แค่พรรณนาถึงนิวเคลียร์เท่านั้น ประมาณว่าเกรงใจกันหน่อย ก็มีแค่นิวเคลียร์เท่านั้นที่รัสเซียเนี่ยจะทำให้คนอื่นนี่เกรงใจ ถ้ารัสเซียจะบอกว่ารัสเซียมีรถถังจำนวนมากแข็งแกร่ง ใครจะเข้าเนโต้ใครจะช่วยยูเครนนี่คิดให้ดีก็ไม่ได้ รถถังเป็นเศษเหล็กกระจุยกระจายนี่ทุกวัน ถ้ารัสเซียจะบอกว่ารัสเซียมีสุดยอดเครื่องบิน ใครจะเข้าเนโต้ใครจะช่วยยูเครนคิดให้ดี อันนี้ก็ไม่ได้ เครื่องบินของรัสเซียก็โดนใส่ร่วงนี่เป็นประจำ ก็ต้องพูดถึงนิวเคลียร์นี่แหละครับ แต่ก็เป็นไปในแนวต่อรองนี่มากกว่า ชาวโลกนี่สบายใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นคำพูดของนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศผู้มีสติสัมปชัญญะ ส่วนผู้มีอำนาจแล้วก็อยู่ใกล้ปุ่มที่สุด อันนี้ก็ต้องลุ้นแล้วครับ ยิ่งช่วงนี้มือสั่นๆนี่อยู่ด้วย ใครอยู่ใกล้เอากระเป๋านิวเคลียร์ไว้ห่างๆก็น่าจะดีนะครับ